จะเปิดเตานะคะ ระหว่างรอเปิดเตา ระหว่างเปิดเตาก็จะแช่โอเอซิสรอ เพราะว่าจะจัดดอกไม้ด้วย นี่คือดอกไม้ที่ได้จากพี่อุ๊ดมานะคะ ถ้ายังไม่ใช้ฝนก็จะเล็มก้านแช่น้ำไว้ก่อน แล้วเก็บไว้ในที่มืดแล้วก็ที่เย็นที่สุด นี่คือตะกร้าที่จะใช้จัดดอกไม้วันนี้ตะกร้าใหญ่เลย ก็คือดอกไม้เต็มเต็มร้าน สดชื่น สดชื่น มันมีความฟูของใจนะ เวลามีดอกไม้ในบ้านอะไม่รู้สิ มันรู้สึกว่ามัน พิเศษ อืม นี่จะให้ดูว่า อันนี้เป็นดอกไม้ฝีมือพี่อู๊ดที่เหลือจากทำงานนะคะ แกจัดมาเป็นช่อๆ มัดมาเป็นช่อๆแล้ว ฝนมีตะกร้าใบใหญ่อยู่ ดูว่าใหญ่แค่ไหน ขนาดนี้เลยนะ แล้ว ถ้าเราไม่เอามาชื่นชม พี่อู๊ดก็จะลงถังขยะแน่นอน ฝนกับพี่อู๊ดเสียดายดอกไม้ เพราะว่ามันเป็นต้นทุนนะคะ เพราะฉะนั้นแกก็บอกเออเอาไปชื่นชมสักหน่อยฝนสักสามสี่วันก็ยังดี อันนี้แกมัดมาแล้วฝนก็เลยไม่จัดไง ฝนก็จะใส่กระมังลงไปในภาชนะที่มันดูดีหน่อย แล้วก็ใส่ดอกไม้พี่อู๊ดเข้าไปเลย แบบนี้นะคะ อย่างนี้ก็อยู่ได้อีกหลายวันอยู่ ส่วนที่ฝนจะจัดก็คือตะกร้าไว้ยาวๆนี่แหละค่ะ เป็นตะกร้าขนาดที่แมวนอนได้สองตัว เอาจริงมันคือตะกร้าแมวที่บ้าน <laughs> ขโมยตะกร้าแมวมา เพราะว่าไม่มีเวลาไปซื้อตะกร้าใหม่ เอามาจัดให้ดูเฉยๆว่าตะกร้าใหญ่ๆอย่างเงี้ย ถ้าเราจัดออกมาเยอะๆตุ้มๆ มันก็สวยเหมือนกัน คือชิ้นเดียวบนโต๊ะเลย จบ ใครสนใจสั่งงานดอกไม้ จัดดอกไม้ ส่งข้อความมานะคะ รับ ถ้าฝนรับไม่ไม่ได้ด้วยสาเหตุ อะไรก็แล้วแต่ฝนก็ส่งงานให้พี่อู๊ดค่ะ พี่อู๊ดก็ฝีมือดี ดีกว่าฝนด้วยนะ ทีนี้ตะกร้าใหญ่ๆ ตะกร้าใหญ่ๆ เราจำเป็นต้องใส่โอเอซิส จนเต็มไหมไม่นะคะ เราใช้วิธีลักไก่เราได้ โดยการ ใช้อะไรมาลองให้มันสูงขึ้น ต้องบุพลาสติกก่อนนะคะ เพื่ออะไร เพื่อให้น้ำมันระเหยช้า เพื่อรักษาความชื้นในก้อนโอเอซิสนะคะ อย่างของฝนเนี่ย วันนี้ฝนจะใช้แค่สี่ก้อน ฝนซื้อว่าเป็นลังนะคะ นี่ใช้สี่ก้อน ฝนไม่ตัดพลาสติก ฝนแค่รองไม่ให้น้ำมันไหลหยดใส่ตะกร้าเฉยๆ แล้วก็เรียงลงไปเลย ฝนไม่ค่อยมีใบไม้นะคะ เพราะที่นี่ไม่ได้มีสวนเอง ฝนก็เลยจะใช้ดอกไม้ที่พี่อุ๊ดให้มานั่นแหละ จัดเท่าที่มีนะคะ ดอกไม้มันก็ไม่ได้สดมาก เพราะว่ามันเป็นดอกไม้ที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว แต่มันยังดีอยู่นะคะ เพียงแต่ว่ามันก็ไม่ได้สดปิ๊งปิ๊งวิ้งวิ้งเหมือน ออกมาจากร้านใหม่ๆ อันนี้เราก็จะปักเลย ปักเลยของฝนคือปักเลยนะ <laughs> วันนี้ฝนจะไม่ได้ปักสูงมากนะคะ จะปักแค่ประมาณอย่างเงี้ย ด้วยความที่ดอกไม้มันเป็นดอกไม้ที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว ทีนี้ ก้านมันจะสั้นแล้ว ฝนก็เลยจะปักสูงมากไม่ได้นะคะ ใครอยากได้เทคนิคจัดดอกไม้ กลเม็ดเคล็ดลับนะคะ โรงเรียนเด้อ มีสอนนะจ๊ะ เวิร์กช็อปก็จัดจ้ะแม่ ถ้าดูความบันเทิงก็ดูค่ะ เพราะว่า จริงๆมันก็ไม่ได้ยากแล้วมันก็ไม่ได้ง่ายอะไรขนาดนั้น แล้วก็คือถ้ารู้เทคนิคอ่ะมันก็มันก็คือไปได้อะนะ แต่ถ้าคนไม่รู้เทคนิคก็จะงงว่าไม่รู้จะปักอะไรก่อนหลังดี จริงๆอ่ะฝนทำคลิปไว้หลายคลิปแล้วนะว่าจะปักอะไรก่อนหลังอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าทุกอย่างมันก็ไม่มีสูตรตายตัวหรอกค่ะ มันอยู่ที่ดอกไม้ที่เราจะใช้ มันอยู่ที่จุดประสงค์ว่าเราจะเน้นอะไร จะทรงแบบไหนมากกว่า ถ้าคนปักบ่อยๆแล้ว เขาก็จะไม่ได้มานั่งคิดตามสเต็ปหรอกค่ะ ก็คือมันเป็นไปอัตโนมัติเหมือนการขับรถนะคะ ว่าอันไหนเป็นอันไหน ใส่อันไหนก็เดี๋ยวฝนจะปักพื้นคร่าวๆก่อน แล้วก็ฝนก็จะลุยปักเลย ถ้าใครอยากได้ละเอียดกว่านี้ก็ส่งข้อความมานะคะ ฝนสอนนะคะ ตั้งแต่คนหนึ่งขึ้นไปฝนก็สอนบอกสีบอกอะไรมา ว่าต้องการสีโทนไหนประมาณไหนใส่ตะกร้าปัก overstitch หรือว่าปักยังไง รับตั้งแต่หนึ่งคนนะคะ maximum ไม่เกินห้าคนต่อหนึ่งคลาสนะคะ เป็นคล้ายๆ private นะคะ walk in มาไม่มีทีนี้เมื่อตะกร้าเรามันเป็นแบบทรงกลมแบบนี้ เราอยากให้มันดูรอบด้านก็อย่าลืมนะคะ หมุนอีกด้านหนึ่งมาดูด้วยว่ามันกระจายอยู่ทั่วรอบไหม นอกจากว่าเราจะจัดแค่ด้านเดียว เราก็เน้นปักด้านด้านเดียวให้มันเป็นแบบครึ่งวงกลมแค่ด้านหน้านะคะ แล้วแต่ว่าเราจะตั้งตรงไหน แต่อันนี้ฝนจะตั้งบนโต๊ะใหญ่ คาร์เนชั่นฝนได้เยอะละ พอละ ทีนี้ฝนจะปักชนิดต่อไปก็คือกุหลาบนะคะ ก็ต้องเลื่อนเลื่อนดูรอบๆด้วยค่ะว่า ตรงไหนมันยังต้องการใส่อีก ดอกไม้เนี่ยเราต้องปัดตัดไปทีละก้านนะคะ จะมาตัดทีเดียว ด้วยความแบบว่าเออตัดทีเดียวแล้วก็ปักทีเดียวอย่างเงี้ย ถ้าไม่ได้เอ่อแม่นยำขนาดนั้นตัดไปทีละก้านค่ะ ตัดทีละก้านเสียบทีละก้านนะคะ เพราะเราจะได้ รู้ว่ามุมไหนมันควรจะก้านสั้นก้านยาวแค่ไหนนะคะ นะคะ ปาดให้มัน แหลมๆมันจะได้ดูดน้ำได้
อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ คุมโทนคุมฟอร์ม แล้วก็เนี่ยพอถึงตรงนี้เราก็ปักไปดูไปว่าตรงไหนมันควรจะเสริมควรจะอะไร เป็นเทคนิคง่ายๆดูสบายตาแล้วก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรค่ะ ใครๆก็ทำได้
จบปิ้งสวยนะจ๊ะ
ขอบคุณพี่อุ๊ดที่หอบดอกไม้มาให้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดไลค์กดติดตาม เขียนคอมเมนต์มา จะได้มีแรงใจทำวิดีโอต่อไปเรื่อยๆนะคะ